สี่ปีนักสัตว์ต้องระวังสินแสเป็นหนึ่งเปิดปีชง2567ปีนักสัตว์ไหนชงแล้วปังชงแล้วพังเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดเรื่องสินแสเป็นหนึ่งเปิดปีชง2567ก่อนใครปีนักสัตว์ไหนชงแล้วปังชงแล้วพังพร้อมเปิดทิพมุเตรุที่พม่า เส้นแสเป็นหนึ่งหมอดูตัวท็อปของวงการที่วันนี้จะมาเปิดปีชงก่อนใครสำหรับปีหน้าปีไหนจะชงปังหรือปีไหนจะชงพังรวมทั้งเผยเคล็ดลับมูเตลูที่พมา่ามูอย่างไรให้ได้เงินล้านเปิดสถานที่มูใหม่ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนปีนี้เป็นปีกระต่ายกระต่ายตื่นตูมอยู่แล้วจะมีประเด็นปัญหามากมาย ส่งต่อไปปีมะโรงมะโรงคือความร้อนปีหน้าต้องระมัดระวังให้มากๆปีชงมีสปีนักสัตว์ที่ต้องระวังปีแรกที่ชงคือปีอะไรคนเกิดปีจอต้องระมัดระวังปี2567ต้องระมัดระวังให้มากเรื่องคำพูดคำจาเพราะส่วนใหญ่ปีจอเป็นคนตรงมากปีหน้าทาให้เยอะพูดให้น้อยคุณจะไม่พลาดผิดใดๆ ต้องระมัดระวังคําพูดจะทำทุกอย่างพลาดหมดต้องนิ่งให้มากที่สุดวิธีแก้คือให้เราบริจาคหรือให้อาหารหมาจรจัดเป็นการแก้เครสปี2567คุณจะมีโชคดีมากๆปีต่อไปปีมะโรงปีที่ผ่านมาปีมะโรงเป็นคนจิตใจดีที่สำคัญปีหน้า ปีมารงต้องระมัดระวังที่สุดจะถูกคนมาเอาผลประโยชน์จากสิ่งที่ทำต้องระมัดระวังให้มากปีมารงเป็นคนมีเมตตาแต่ความเมตตาปีหน้าต้องระมัดระวังให้มากเมตตาปับ๊บอาจมีเรื่องเสียหายครั้งสำคัญเกิดจากความไว้วางใจวิธีการคือให้สักการะองค์พญานาคราชหรือองค์เทพมังกรต่างๆที่มีอยู่ในประเทศไทยไปกราบขอพร ฝากให้ตัวเองเป็นบุตรบุญธรรมให้ท่านดูแลเราหน่อยทุกอย่างจะดีปีต่อมาคนเกิดปีฉลูคนเกิดปีฉลูส่วนใหญ่ขาดความมั่นใจในตัวเองลองสังเกตตัวเองคนเกิดปีฉลูไม่มั่นใจในตัวเองแต่อดทนยอมทนทุกอย่างบางทีเรื่องสามีก็ทนอยู่นั่นแหละแต่พอถึงเวลาปี2567 คุณต้องไม่อดทนต่อไปแล้วคุณต้องกล้าพูดกล้าแสดงออกกล้าทำถ้าทนมากเกินไปคุณจะโดนเอาเปรียบตลอดเวลาตลอดทั้งชีวิตในปี2,567ถ้าคุณยังอดทนอยู่วิธีการง่ายมากคือให้มีการร่วมถ่ายโคกระบือแค่นั้นเองเคล็ดลับง่ายๆทำเพื่อความสบายใจความถี่ในการไปแก้เคล็ดใน1นปี เราทำสักหนึ่งครั้งก็ได้ขอให้ได้แก้เคล็ดแล้วทุกอย่างจะโอเคส่วนปีที่4เป็นปีที่ชีวิตส่วนใหญ่น่าสงสารช่วยเหลือคนเป็นแพ้รับบาปคนเกิดปีมะแม่โดยส่วนใหญ่ขอเลยนะครับปี2567ห้ามยุ่งเรื่องเพื่อนเด็ดขาดบางทีวิบากกรรมเกิดจากคุณไปยุ่งเรื่องเพื่อนมากมายคนเกิดปีแพ้ต้องย้อนกลับไปดูดีๆ โดยเฉพาะปีหน้าต้องระมัดระวังอย่าไปยุ่งเรื่องเพื่อนคนเกิดปีมะแมสิ่งสำคัญคือต้องหาสัญลักษณ์แพะไปชนกับแก่คุณเกิดปีแพะก็หารูปสัญลักษณ์แก่มาวางไว้ที่บ้านเพื่อจับแพะไปชนแก่ในการแก้ไขต่างๆจริงๆแล้วเรื่องปีชงหลายคนถามว่าชงแต่ทำไมดีขึ้นหลายคนเข้าวัดกัน ที่เดือนพฤศจิกายนหรือธันวาคมสองเดือนนี้ถ้าดีแสดงว่าปีหน้าคุณไม่ชงแต่ถ้าสองเดือนสุดท้ายคุณเกิดเหตุใดๆก็ตามแสดงว่าปีหน้าคุณอาจชงได้พฤศจิกายนถึงธันวาคมต้องไม่เจออะไรเลยต้องมีโงเ่เฮงที่ดีต้องสวยสดใสต่อให้เกิดปีหน้าคุณก็ไม่ชงถ้าไม่ชงปีหน้า แล้วสองเดือนนี้อยู่ดีๆก็เกิดเรื่องเกิดราวถ้าไม่ใช่เรื่องของเราไม่เป็นปัญหาแต่ถ้าเป็นเรื่องของเราต้องระมัดระวังกำลังเข้าสู่ปีชงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดเรื่องท่านผู้ฟังอยากโชคดีตลอดปี2567ไหมเราสายหมูปีหน้าเราควรหมูที่ไหนและจะเฮงตลอด ต่อให้คนชงด้วยนะปีนี้ขอบอกไว้เลยสถานที่หมู่ที่ดีที่สุดอยู่ที่ประเทศพมา่า